สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่เกม dragon ball Z Dokkan Battle เดี๋ยวแล้วครับผม ซึ่งในคลิปนี้ก็ถึงวันเวลาของเราแล้วนะครับนั่นคือโววายนั่นเองก็ ผมคาดการณ์ผิดไปว่าตอนแรกคิดว่าธนาปตะจะมาก่อนโววายแต่กลายเป็นว่าโววายมาก่อนธนาปตะนะครับผมก็หลังจากโววายเสร็จไปแล้วเนี่ยจะเป็นตู้ของโกคูซูเปอร์ไซย่า4 Full Power ต่อนะครับผมก็แบบแม่งเป็นการเปิดกาชาที่แบบต่อเนื่องมากนะแบบตู้แม่งคือควรเปิดหาทั้ง2ตู้เลยนะครับผมทั้งตู้โบวายทั้งตู้ธนาปตะเนี่ยคือแบบแม่งควรค่าการเปิดหามากนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยตู้โบวายมันยังไม่มานะครับผมแต่ในคลิปนี้มันมีตู้หนึ่งเว้ยที่ผมจะมาเปิดให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับผม นั่นคือตู้นี้เลยนะครับผมตู้การันตี LR ท้ายตู้นะครับผมซึ่งจะมาเปิดหากัน ที่ผมเปิดเพราะว่าเห็นตัวละครหน้าตู้เนี่ยค่อนข้างดีหลายตัวเลยนะครับผมอย่างเวจิต้าตัวนี้นะครับเวจิต้าเขียวเนี่ย ค่อนข้างเก่ง ผมมองว่าเก่งนะครับผมว่ามันสามารถ ลด attack ศัตรูได้ไงก็แค่นี้แหละ คือ ลด attack ศัตรูได้คือมันเจ๋งมากเลยนะเว้ยท่านผู้ชมเข้าใจปะคือทำให้ศัตรูตีเบาลงอ่ะผมก็เลยอยากได้เขานะครับผมแล้วก็มี transformation ด้วยนะฮะซึ่งก็จะทำให้แบบดูดิแบบโอ้น่าเอามากน่าหามากนะครับเวจิต้าตัวนี้คือน่าเปิดหามากนะครับผมแล้วก็มีนี่ด้วยนะครับทั้งทีนแล้วก็โกเทนทีนข้างตู้นะครับผมเป็นตัวละครที่ เป็นตัวละครเป็น off แล้วก็เป็นตัวละคร support ไปในตัวนะครับผมก็ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะครับตัวนี้แล้วก็มีปังจาก The Movie นะครับผมมีแจ็คโคที่ไม่ได้ใช้แน่ๆอย่างแรกเลยไอเชนลอนแล้วก็โนวาเชนลอนผมก็อยากได้นะครับเอามาใส่ในทีม GT Boss และแม่งจะดีมากเป็น support อีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีทรังกับกิรุอันนี้ก็เป็น support อีกต่างหากโอ้แม่งตู้นี้มีแต่ตัวละคร support หรือยังไงวะแม่งคือโคตรดีเลยนะครับผมแล้วก็มีนี่ด้วยนะครับ ฮัตชังนะครับผมก็เป็นตัวละคร support ในภาค DB Saga อีกต่างหากคือโอ้ shit หน้าตู้มีแต่ตัวละคร support หรือไงอ่ะและก็ยาจิโรเบ้หนึ่งในตัวละคร support ที่ควรมีติด ID ไว้นะครับผมก็โคตรจะเก่งอีกต่างหากแม่ง support เยอะจริงๆนะครับผมแล้วก็โทระก็เป็น support อีกในของทีมบาดอกนะครับผมดู support รับปานี่ก็ support oh my god ดูรีคูมกาโนกินูกิโนแล้วเจสเบอร์เตอร์โอ้โห support ทุกตัวหน้าตู้คือควรมีควรเปิดหาแบบเนี่ยนี่คือเหตุผลหลักๆเลยว่าที่ผมจะมาเปิดตัวนี้เพราะว่าแม่ง support แม่งเยอะมากและมันน่าเปิดไปหมดเลยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งการันตี LR ท้ายตู้อีกต่างหากดังนั้นตู้นี้เนี่ยมันโคตรจะคุ้มเลยนะครับสำหรับผมที่มีตัวละครเยอะแล้วนะครับแล้วก็ต้องการ support เข้ามาใน ID ด้วยนะครับผม ตัวละครที่ต้องการนะครับผมมีหลักๆประมาณ 2-3 ตัวนะครับนั่นคือเวจิต้าละ1ทั้งทีนโกเทนทีน2นะครับผม ใครอีกนะ ไอเชนลอนโนวาเชนลอนก็3แล้วก็ทั้งกิรุ4 ยาจิโรเบ้5ก็ประมาณ5ตัวคือผมอยากได้5ตัวนี้เว้ยคือแบบเนี่ยคือ5ตัว support ที่ผมอยากได้นะครับผม ก็หวังว่า200เพชรนี้ที่ผมจะเสียไปเนี่ยจะให้ของผมอย่างคุ้มค่านะครับผมสำหรับใครที่กำลังคิดว่าจะเปิดหาดีไหมก็มาดูคลิปผมก่อนแล้วกันมาดูผมเปิดก่อนแล้วกันว่ามันคุ้มค่าไหมนะครับกับการเสียเพชรประมาณ200เพชรในการเปิดหาเนี่ยก็เอาไว้ให้ท่านผู้ชมตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะครับว่าจะเปิดหาดีไหมหรือเก็บเพชรไว้ตู้ไว้ดีนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็มาดูกันดีกว่านะครับผมว่าตู้50 Special Summon ตู้นี้เนี่ยมันจะให้ของดีอะไรกับเราบ้างนะครับผมโอเคนะครับงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม Let's go ยังไงก็ได้เอา R 1ตัวท้ายตู้เว้ยแต่กูขอหน้าตู้มึงอะแบบไอเชนลอนโนวาเชนลอนยาจิโรเบ้ก็ได้เว้ยขอแค่นี้พอแล้วอะเอาจริง คือแบบหน้าตู้มึงดีมากคือชูนิ้วโอเคมากกว่า3ตัวแน่ๆอย่างแรกเลยขอบคุณมากที่ชูนิ้ว โอเคอย่างน้อยมีลุ้นเว้ย มาแล้วนะฮะ ของดี อยู่ไหนเอ่ยมันน่าจะยังไม่มาเร็วๆนี้เนาะ50ตัวนะครับผมตัวนี้ เฮ้ย ไม่ ลุงไปแล้วอ่ะกูโคตรเก่าแล้วกูรู้ไปแล้วด้วยไม่ต้องการเพิ่มด้วยรู้ไหม เอาทำไมวะเนี่ย กูไม่เข้าใจ โอ้ยแต่ตัว ขอหน้าตู้ได้ไหมอะหน้าตู้ please อะคือแบบมันเก่งมากอะหน้าตู้ทุกตัวมึงเก่งมากอะตัวเนี้ย โอ้โห ไม่มี SSR โผล่มาเลยเหรอ ถามจริง สักหน่อยเถอะ ไม่เงย โอ้โห มึง ให้กูหน่อยเถอะ จริงๆ ให้ของกูหน่อย ปังนะครับผมก็ถือว่าเป็นหน้าตู้ที่ดีนะครับผมยังไม่ลุงเขาด้วยนะครับก็โอเคมีอีกไหม ไม่เงยตัวละครที่ผมอยากได้คือยาจิโรเบ้มากอะยาจิโรเบ้มันควรแบบติดได้อะ โนวาชันลอนไอชันลอนก็อยากได้อะคือแบบ ขอบคุณมากคุ้ม กูคุ้มแล้ว กูได้ยาจิโรเบ้มากูคุ้มแล้วบอกเลยนี่คือ support ที่ดีมากในตัวหนึ่งนะครับผม คุ้มอันนี้กูคุ้มจริงๆ ขอต่อไปขอทั้งแล้วก็กิรุได้ไหมอะทั้งกิรุก็เก่ง เอาเว้ยกูคุ้มแล้วเว้ยเอาเว้ย มีอีกไหมโอ้แม่ง SSR น้อยชิบหายเลยอะ โอ้ฮัตชังด้วยนะครับก็หน้าตู้อีกตัวหนึ่งขอบคุณมาก โอ้โหมากันติดๆกับไอชลอนว่าชลอน thank you โอ้โหเล่นลีคุงเกาโดก็มาตามติดๆและก็โอเคท้ายตู้แล้วนะครับผมคือเวจิต้าแองเจิลนั่นเองนะครับผม โอเค สำหรับผมนะครับผมไม่เกลือนะครับแต่คือตอนแรกผมคิดว่าตอนแรกแม่งเกลือแล้วแม่งช่วงแรกๆมานี่คือแม่งดูดิร่อยหรอชิบหายอะแบบ เชี่ยแม่งเกลือจัดช่วงแรกๆแต่พอมาช่วงหลังๆนี่คือผมคุ้มแล้วนะครับคือได้ยาจิโรเบ้มาคุ้มมากอยากได้มานานแล้วยาจิโรเบ้ตัวนี้คืออยากได้มากคุ้มมากได้ฮัตจัง support ดีบีซาก้าก็คุ้มอีกต่างหากแถมกูยังได้ไอเชวานโนวาชลอนอีกต่างหากกูขอบคุณมากไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าขอบคุณจริงๆนะครับผมแล้วก็ได้เปิดเส้นทางเพิ่มของดีคุมกับเกาโดด้วยนะครับผมแล้วก็เปิดเส้นทางของเวจิต้าเอ็งเจิล LR ด้วยนะครับผมก็ สำหรับผมนะผมมองว่าคุ้มค่าว่ะจริงๆคืออยากได้มากกว่านี้แต่ประมาณนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับสำหรับผมนะ โอเค เฮ้ยเชี่ย ตอนแรกกูแบบมันดูเกลือมากเลยอะเอาง่ายๆนะคือผมโชคดีเว้ย คือใครๆกูก็ดูออกนะเว้ยว่ามันเกลือเมื่อกี้คือดูแล้วรู้เลยนะครับว่ามันเกลือมากถ้าท่านผู้ชมดูออกก็น่าจะรู้นะว่าเกลือแค่ไหนอะแต่ผมดวงดีตอนท้าย multi เว้ยตอนไปจนถึงท้าย multi คือผมดวงดีแบบอยู่ๆก็ดวงเพิ่มนะครับผมไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ก็ขอบคุณมากที่เกมมันยัง มีอะไรอย่างนี้ให้ผมแบบโอ้ เบาใจลงได้ในระดับหนึ่งนะครับผมคือแบบโอ้ยกูไม่เกลือว่ะอย่างไรก็ขอบคุณแล้วกันนะฮะ นั่นแหละอัน combo 5 evade 5ป่ะ evade 4หา ออฟทองที่เป็นนี่ดีกว่าออฟทอง infinity เงี้ยจะได้เปลี่ยนได้ง่ายๆ combo 4แล้วก็ evade เท่าไหร่ evade 4ป่ะ โอเคใส่เลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าปังตัวนี้แม่งควรอัพ evade ยับยับเลยแหละ evade มันต้องมีจริงๆใครอีกนะนี่ไง ลุงแล้วอูในที่สุดตัวนี้โคตรเก่งกูแบบปลื้มจริงๆ แบบอยากรู้มานานแล้วมันเก่งมากคือกินนิวฟอร์สเนี่ยแล้วแม่งเป็นตัวนี้ด้วยอ่ะแม่งเก่งมากไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าเก่งนะครับผม เวจิต้าอีกหนึ่งตัวกูก็รู้มันแล้วนะอีกหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับผม ก็ไว้เจอกันนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวหลังไมค์ไปปั้นเพิ่มและมีเป้าหมายในการทำนะครับผมตอนนี้มีไม่เงยต้องไปปั้นแล้วอันนี้ต้องปั้นจริง กับ3ตัวละครที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับผมนั่นคือไอเชลอนโนวาเชลอนแล้วก็ฮัตชังแล้วก็ยาจิโรเบ้ support ทั้ง3ตัวละครตัวนี้จะทำให้ดีของผมเนี่ยเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับผมและก็ยาจิโรเบ้สามารถไปได้ทุกทีมนะเว้ยยาจิโรเบ้จะไปโผล่ที่ไหนก็ได้นะครับผมคือแม่งดีมากเก่งมากจริงอันนี้คือแบบจากใจจริงเลยว่ามึงเก่งมากๆนะครับผม โอเค เฮ้ยโล่งว่ะนึกว่าเกลือเว้ยแม่งไม่เกลือ อ๋อผมมีฟาร์มเหรียญให้เราด้วยโอเคงั้นเอาเลยแล้วกันนะฮะ โอ้ย เปิดมาก็เริ่มรู้สึกดวงดีแล้วว่ะ ยัดปู่ไปเลยนะครับผมไม่เสียดายอันนี้คือใช้งานได้แน่นอน ใช้ปู่ไปเลยแบบโอเคกูปั้นแน่นอนเพราะว่าใช้นะฮะ อันนี้ก็ใช้อีกตัวหนึ่ง โอเค let's go ไม่เคยรู้สึกตื้นตันใจขนาดนี้มาก่อนเลยคือ ระหว่าง leader ระหว่างตัวละครทำ damage กับ support อะผมมองว่า support เกมนี้แม่งสำคัญกว่าตัวละครทำ damage อีกนะครับผมคือแบบ มันจำเป็นจริงๆนะ support อะถ้าไม่มี support นี่คือทีมบางทีมแม่งก็แบบ ไปได้ไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่นะครับผม อ๋อไม่มีเหรียญเหรอ คุณนึกว่าฟาร์มเหรียญแล้วนั่นน่ะอย่าไปฟาร์มให้หลังไมค์แล้วกันนะฮะต่อไปฮัตชังต่อ แต่น่าจะใช้เหรียญของโกคูคิดนะครับผมน่าจะฟาร์มอยู่นะน่าจะฟาร์มไว้เยอะอยู่ แต่ฮัตชังผมไม่น่าได้ใช้นะครับผมเพราะว่าผมยังไม่มีโกคูคิดไง แต่ก็เอาไปเอาเวกก่อนก็ได้นะครับผม มา นี่อ่ะรู้เลยก็คิดอยู่แล้วนะครับว่าฟาร์มเหรียญมาแล้ว โอเค โอ้ย ขอบคุณมากที่ไม่เกลือขอบคุณมากเกม โอเคเดี๋ยวหลังไมค์ก็ต้องไปฟาร์มเหรียญเพิ่มนะครับผมประมาณนี้นะครับกับเกมกับคลิปนี้ไว้ตู้วายมาเมื่อไหร่ผมจะมาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูอีกเหมือนเดิมนะครับผมก็จะมาใช้เพชรทั้งหมด300กว่าเพชรที่ผมมีเนี่ยเปิดให้ครบเลยนะครับผมกับวายนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็เป็นว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ